แม้ยังถูกแสงว้าวอย่าเก็บไปเด้อคนดีแม่นอีหลีอยู่บ่ ข่าวมาว่าถูกแฟนยำยีเจ้าเสีย ห่วงเด้ออยากเจอแต่คงมา
กำลังการบวช
กินหอดวนหัวแม่พุ่มดอกบัวเมืองไทย สวนพญาเท พาแต้มคงเจียมเขื่อนสิรินธรเคยได้พาขวัญอ่อนดูของสีปูนเชื่อมมูลสีคราม เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือ จนพ้นพรรษาแข่งเรือไม่เห็นหน้าแฟนที่แสนว่า วางกลับมายโส
ขามบันแก่เพื่อนเคียงเข้าที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับโชคดีโชคมานและก็ คิดฮอดคิดถึงนะครับที่งานในขุนหาญนะครับที่เพิ่นได้สักการะบูชานะครับแล้วก็ได้ความโชคดีโชคมานกลับไปเนาะนะครับวันนี้ เสร็จสมนะครับตามความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วนะครับวันนี้พี่ๆเจ้าภาพเรานะครับได้นำ มหรสพ นะครับมาให้เจ้าปู่ขุนหาญให้เฮาได้เบิ่งนะครับตามคำสัญญาเราเด้อนะครับหลังจากนี้แล้วนะครับขอให้เจ้าปู่ขุนหาญของเฮานะครับซอยแพรบุญบารมีปกปักรักษาคุณพ่อคุณแม่พี่ๆเจ้าภาพนะครับตลอดจนครอบครัวของเพิ่นเนาะนะครับให้มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปก็แล้วกันนะครับเฮ็ดหยังบ่พอสิใดก็ขอให้ได้เฮ็ดหยังบ่พอสิดีก็ขอให้ดีนะครับให้เจ้าภาพเฮาลำลำรวยๆนะครับรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไป เอ่อวังหันถือหวยแล้วว่าสิมานี่ก็ขอให้ถืออีกนะครับให้พี่น้องเอ่อมาร่วมการร่วมงานด้วยกันนะครับให้ถือหวยรวยลอตเตอรี่มีเงินล้านอังกระเป๋าน้ำกันเบิร์ดสุขุสุขคนก่อนอื่นสวดๆให้ทีมงานเจ้าภาพเฮานะครับผมขอบคุณครับ เอ่อเกาอีหยังเล็ก
เจ้าบ้านดอนขามของเฮาหรือว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับบ้านใกล้เรือนเคียง นะครับกับ ท่านเจ้าปู่ขุนหาญนะครับ ซึ่งเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในเป็นผู้บ้านนะครับ ผู้บ้านผู้เมืองนะครับชาวบ้านดอนขามตลอดทั้ง พ่อแม่พี่น้องนะครับบ้านอื่นบ้านไกลนะครับต่างจังหวัดนะครับ ก็มีมานะครับกับ ในมื้อนี้นะครับก็คือ ทาง ผมเป็นพี่น้องนะครับจะเห็นนะครับทางรถแห่นะครับบุญหลักเศร้านะครับมานะครับ เพื่อที่จะ มา เลี้ยงนะครับซึ่งเพิ่นได้บาได้บนไว้นะครับ ในมื้อนี้นะครับก็มีคุณ วิยดาชาลีนะครับและก็คุณ ธงชัยสองวงนะครับเพิ่นได้มาบามาบนไว้นะครับเพิ่นได้ได้นำ รถในมื้อนี้นะครับก็มีทาง เจ้าหน้าที่นะครับทางจุดพิทักษ์สาเกตนะครับประจำตำบลนะครับได้มาดูแลความปลอดภัย ให้กับพี่กับน้องนะครับที่มา ชมมาเที่ยวนะครับในงานในมื้อนี้นะครับไปโดยดีนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็ ฝากไปยังพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ที่มา เที่ยวชมนะครับในงานมื้อนี้นะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังนะครับจักหน้อยนะครับ โดยเฉพาะทางขยะนะครับ สิ่งที่เฮาได้ทำลงไปแล้วนะครับเป็นขยะหรือว่าเป็น พ่อค้าแม่ขายนะครับเมื่อเสร็จสิ้นจากงานแล้วนะครับก็ขอให้ท่านซอยกันทำความสะอาดรำถวายนะครับหรือว่ามาแสดงถวายนะครับเพื่อที่จะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้มาชมมาเบิ้งนะครับอย่าง สนุกสนานนะครับ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องชุมชนบ้านดอนขามของเฮาตลอดทั้งผู้ที่ ได้มาชมนะครับคณะเจ้าภาพนะครับคุณ ธงชัยสองวงนะครับก็ขอให้ครอบครัวของทุกท่านนะครับจงมีความสุขความเจริญนึกสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนะครับตลอดปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและตลอดไป ในช่วงนี้นะครับกับผมก็ขอเปิดทำการแสดงณบัดนี้ครับผมขอบคุณครับ
ใจ ประสงค์สร้างบุญพายางมาพอเมืองแม่กลอง อายเฝ้าสจนพอ จอดบนเอิงเบื้องบาน ผมซื่อๆแล้วบ่ท่านเฒ่าครับผม ฮะ อ่ะโอเคครับบอรูเรียงต่อไป ผู้เจ้าก็บอกผมเนี่ย สำเนียงแววหวาน น้ำตาลย้อยหยด นั่งรถมาไกลจากอีสานท่องเที่ยวลองเลี้ยวให้ใจเบิกบานมันคงสงผ่านผ่านผ่านไปทางแม่กลองฟังเตือนว่าน้องพูดจา เนอลงเออใจหยุดสมุสงครามสายน้ำพอบานแหลมพอมาแก้มตอนในฮักกระดอหลานเจ้า นวลนวลน้องก็โดนสิโอมาหาน้องมาหา น้อง ขอบพระคุณรางวัลจากคุณแม่ทั้งสองท่านด้วยนะครับผมให้ได้กลับขึ้นไปหลายๆนะแม่นะโชคดีความงามครับลำชี ยางห้องไห้ มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลังขึ้นฮอดความเดิมเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ เขาพร่ำเขาพลอดกอดรักเพียงเขาไปไม่กลับ เขาลาไปลับเปรียบดังสายน้ำชี ห่วงสาวลำน้ำชี น้ำชีบ่ไหลกลับรักเดิมเขานำไม่หวนกลับย้อนมามันยุ่งพอที่ความหลังมันคงร้องไห้ เออ ขอบก่อนล่ำเก่าๆครับผมฝากตอนคุณพ่อคุณแม่สักผู้หญิงไม่มีแต่เขาลงนากัดฟันลืมเขา เลือดเข้าตา คงได้นะคิดไปได้หน่อย นี่แนวเกี่ยวหัวใจทุกคนน้ำแล้วซึกบคงคือลูกยิงคนยิงและน้ำปากป่าป่าที่แม่นอคนตันไว้มาผ่านเจ็บจะต้องต้องการมาส่งมาเสาจอยสังขาน้อยจะมีคนตังคือก่อนแม่ลืมบ่ได้พี่มาก็อยากก็คือ ยิ้มหน่อยนะเธอจ้ายิ้มหน่อยนะ อย่ารีบรันตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิตถ้าเธอนี้เหมือนร่างไม่มีชีวัน ลำพันละมาอ่อนมาอ่อนอ่อนขอทำใจมาน้องเออเออเออ เออ ทำเสียทีคนรักพี่ ที่รักยาชะงดโดนตามชายจนจนแต่ก็ทนสู้เพื่อนาง รามเกียรติที่ก้าวข้ามหากแค้นไม่ทนทานจึงพบผ่านกันสุขใจแต่ก่อนนั้นต้นขามดูสวยงามมีใบใหญ่พระรามทางตะไคร้ใต้ต้นไม้ต้นนั้นเลยสีดาสุดที่รักนอนบนตักก็นิ่งเฉยราตรีจนล่วงเลยจนฟ้าสางสว่างมารักมากจนลูกคงเห็นกันมาจอยเดินมาสุดคงที่ที่เป็นขาดทุนไม่นอนใจคุณนา ตะวันมันมีในพี่หัวใจให้เจ้าทั้งคู่บ่ทนบ่สู้บุญบ่เคยได้คงได้ความกันเองเจ้าดีจะเป็นแท้เจ้าลายตอนสบายหลับตาสาน้องอย่ามองหัวใจ อามี อายเออ คนเมืองน้ำดำจนหรือไรไม่ปรารถนา ขออวยพรให้เกิดสาวมันปวดเราเหลือที่มาเราให้ตัวนี้สิเป็นความสั่ง ลาลาลา ลาแล้วลาคนเคยรักกันเคยจำนันเสียงอ่อนอ่อนหูระบายความทุกข์กับเราเคยหอมแก้มกับเราวันนี้สู่เขาหัวใจเราก็ยอมปวดสูงริมฝั่งโขงตอนนั้นสองเราอยู่เดินเหมือนเดิมใจอายแห่งพะวงบุกคือทรงล่าสาวน้องไห้ทักแต่ตายเจ้าสังทิ้งพี่ใด มันแสนเจ็บใจ แค่เด้อ น้องเออ ยังบ่มีมาเสียฟอร์มเขายังนุ่มสำนี้คนหักอยู่ใส เราใจเป็นปีเอามาดีดีอยากมีผู้ใจ โอ้ยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งคนใด คุณบ่ลายมาไว้พอบ่ได้จากไกลจนเนื้อบ่เพื่อนเหลือใจหาแฟนบ่ได้มันเปลี่ยวใจอ่อนแอ เหมือนคนมันสิหมายเอาคงสุขแสนแม้ได้เคียงคู่เจ้าโอวาสนา นำพาให้เฮาไว้มักสาวเฒ่าบ่ได้เจ้าก็คงแต่ ทางหรืออายว่าอายสิหมายเอาคงสุขแสนแม้ได้เคียงคู่เจ้าโอวาสนา นำพาให้เฮาไว้มักสาวเฒ่าบ่ได้เจ้า คงแต่
ส่องแสงดังไป มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา พร่ำเพอเหมือนวาจา สั่งคำเชื่อเชื่อ